เป็นเรื่องราวของลูก
อืม
ซึ่งเป็นลูกชายจะเป็นจิตเวช
อืม
หรืออาจจะรู้สึกว่ามีอาการไม่ปกติ
ในจิตใจเหรอ
ซึ่ง ทางจิตใจ
คุณแม่ก็พาน้องมาไปที่วัดพระท่านก็ทักว่า ตามมาด้วยเหรอ เราก็งงว่าไอ้คำว่าตามมาด้วยคืออะไร
ผู้หญิงผมยาวๆนิ่งๆแล้วก็ใบหน้าและปากเลอะเลือด
ครับ รู้เรื่องราวที่เกิดขึ้นในบ้านหลังนี้ไหมครับ
เขายิ้มแล้วเขาส่ายหัว
เป็นใครเนี่ย นางไม้
ไม่ใช่ไม่เหมือน
ตอนเขาไปสมัครงานเนี่ย เขาไม่ทำข้อสอบเอง
เขาบอกว่ามีคนมาบอกเขา
มาบอกเขา
เหรอ มาบอกข้อสอบเขา
เราก็ทำได้ทุกที่ที่ดีๆด้วยที่เขา3-4ที่ที่ดีๆ
ซึ่งมันได้จริง
ได้จริงๆ
ได้จริงได้เข้าไปทำงานเลยฮะ
เขาก็ไม่คุยกับเราแต่เขามองคุณแม่ค่ะ
อุ้ย
อย่างเงี้ย
โทษนะ เมื่อกี้หันไปดูอะไร
เป็นระแวงด้านหลังในห้อง
คุณไม่ต้องระแวงเลย เขายืนอยู่เนี่ยเมื่อกี้เนี่ยเขายืนตัดหลังพี่โออยู่เลย
อืม
ตอนคุณพูดปึ้งเนี่ย
เขายืนอยู่เลย
เขายืนเลย มีไหมเรียนไปแล้วบ้า
มีคือคำว่าวิชาหรือพระเวทหรือต่างๆนานาเนี่ยเส้นบางๆเนี่ยถ้าคุณประคับประคองไม่ได้คุมข่มไม่ได้เนี่ย เขาจะเรียกว่าคนบ้า